สวัสดีค่ะ ศิริพร คูสุวรรณ์ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย นำเสนองานวิจัยเรื่องการศึกษาผลทางการเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะ เรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 สาขาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา 2564 ที่มาของการทำวิจัยเรื่องนี้ก็คือ ผู้วิจัยได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ให้กับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 จำนวน 3 ห้องเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และได้พบว่านักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 ห้อง 1/2 สาขาการตลาด มีผลคะแนนการทดสอบในแต่ละครั้งไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด ดังนั้นผู้วิจัยจึงได้นำแบบฝึกทักษะเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อช่วยพัฒนาผลทางการเรียนให้กับนักศึกษา วัตถุประสงค์ของการทำวิจัย ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาผลคะแนนการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะ เรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นคือ แบบฝึกทักษะเรื่องสารละลาย ตัวแปรตามคือ ข้อที่ 1 ผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะ ข้อที่ 2 ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 40 คน กลุ่มตัวอย่าง ผู้วิจัยได้กลุ่มตัวอย่าง โดยการเลือกแบบเจาะจง เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 ห้อง 1/2 สาขาการตลาด ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ จำนวน 16 คน ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อที่ 1 ผลสรุปความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่าน แบบทดสอบวัดผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน จำนวน 20 ข้อใช้ได้ แบบทดสอบความพึงพอใจ จำนวน 10 ข้อใช้ได้ ข้อที่ 2 ผลสรุปเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานการศึกษาผลทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่านักศึกษามีผลคะแนนการทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 16.63 ข้อที่ 3 ผลค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ พบว่ามีค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.49 อยู่ในระดับมาก สรุปผลการวิจัย ข้อที่ 1 การศึกษาผลทางการเรียนของนักศึกษาที่เรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ มาใช้ประกอบการเรียนทำให้นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1 ห้อง 1/2 สาขาการตลาด มีการพัฒนาผลทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนจริง ข้อที่ 2 ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องสารละลาย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้ ข้อที่ 1 การจัดการเรียนการสอนโดยใช้แบบฝึกทักษะ เป็นวิธีการสอนที่ช่วยให้นักศึกษามีความสนใจในการเรียนมากขึ้น ข้อที่ 2 การจัดการเรียนการสอนโดยใช้แบบฝึกทักษะ เป็นการช่วยพัฒนาผลทางการเรียนของนักศึกษาให้ดีขึ้น ข้อที่ 3 การจัดการเรียนการสอนโดยการใช้แบบฝึกทักษะ เป็นการช่วยทบทวนความรู้ให้แก่นักศึกษา ดิฉันขอจบการนำเสนองานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ